เอาละครับสวัสดีครับเราอยู่กับเกม War Thunder แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับรถถังที่ชื่อว่า Valentine ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับผมอ่า ซึ่งมันเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากรถถัง สี่สิบ มิลเนาะ ใหญ่ขึ้นมาไซส์ห้าสิบเจ็ดเลยนะอุ้ยโดนทีนี่จุกๆเลย เออหมายถึงรถยิงอะนะ โอเคเราใกล้ถึงสนามรบแล้ว เราจะต้องแบบใช้สมาธินิดนึงอะ ในการหาศัตรู ข้างหน้าเพื่อนเรายิงกันละ เมื่อเพื่อนยิงกันเราก็ต้องแจม ก็การเล่นครั้งนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งนะก็เรื่องของการถูกยิงเนาะเพราะว่ามันถูกยิงนัดเดียวด้านหน้านะครับคือถ้ามันเจาะเข้าก็คือตายนะครับเพราะคนมันอยู่ใกล้กันมากเลย สามคนนะครับมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยแล้วก็ติดกับว่ามันมีรังกระสุนอยู่ด้วยนะครับซึ่งการโดนยิงเพียงลูกเดียวก็อาจจะทำให้เราตายได้ถ้ามันเจาะเข้านะครับ ข้างหน้าข้างหน้า เออหนึ่งเม็ดเป็น เค วี วัน เค วี วัน ยิงไม่ค่อยเข้านะ กระสุนมันเจาะได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองอ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ตัดตีนได้อยู่ ไม่ขาดแฮะ แค่แดงอ่ะแต่ไม่ขาดอ่ะ ยัดปีกลูกแล้วกัน เดี๋ยวมันขาดละ ถ้าพูดถึง เค วี วัน ก็จะยิงได้ตรงป้อมข้างบน โอ้ ตาย
The enemy has most of the strategic zones.
เอ ขึ้นไปจะรอดไหมนะ ได้อยู่ได้อยู่ ว่าข้างหน้าเหมือนจะไม่มีศัตรูด้วย ผมขึ้นไปได้ แต่แต่แต่เอ้ย เร็ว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 เออ เอ้ย เอ้ยดีนะมันยิงไม่โดนเอาไปยิงอีกคันหนึ่งอ่ะ ถ้ายิงเรามันก็ได้นะนะเปิดข้างขนาดนี้ เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเรามีหรือเปล่านะ ก็จะค่อยๆกระเถิบไปอ้าวมีมีมีผมเห็นละอยู่ไกลๆเลย เหมือนจะเป็นเชอร์แมนโอ้สองคันแฮะ ไม่ไหวครับนี้ นี่เลยไม่ให้วิ่ง เฮ้ยอย่าดันสิ มืดมนเนี่ยตัดปืนก่อนเลยเนี่ยเรียบร้อย มันจะโดนคนไหมเนี่ยเจาะตรงนี้ไปไม่โดนเนาะก็ยิงตรงป้อมต่อไป เรียบร้อยเข้าไป เขาโหลดเขาโหลด อ่าเฮ้ยต้องยิงข้างหลังละ เออยัดคนปืนเข้าไป เหลือคนโหลด เฮ้ย โดนยิง ไหนวะ เรายิงคันนี้ต่อ นี่ก็ซ่อมเสร็จแล้วอะ เอ็ม ยี่สิบสี่ ต่อเลยละกันอ่ะไม่ใช่แฮะ เชอร์แมนเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนนะ ซ่อมเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ยิงได้ นี่เลย เรียบร้อยครับคนโหลดตาย อ่าเพื่อนอ้อมเราเอ้ยเขาก็อ้อมเราเหมือนกันแฮะ เออไม่เข้าแย่แล้วไงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณเพื่อน เราก็ไปเก็บ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ต่อ เข้าไหมสเก็ตถึงไหมไม่มีประโยชน์แฮะ ค่อยดัน ดันได้ มันมีสองคันน่ะ แต่ว่าอีกคันจะเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยห้าป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ เฮ้ย จบเบรกนิดนึง เขาจะมาไหมนะ ค่อยๆกระเถิบเข้าไป ไม่น่าโผล่เนาะ เฮ้ยไม่โดนตีนแฮะถ้าเจาะตีนได้ก็จะยิงเผาได้เลยเนี่ย โอ้มันมีคันมาซ้อนเว้ย ตัดปืนก่อนเลยได้ไหมไม่ได้ด้วย ตัดปืนเอาไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยเอางี้เลยเหรอเพื่อน เออหันช้านิดนึงอ่าว้าวเร็วๆหันเร็วๆขึ้นขึ้นขึ้นยิงเรียบร้อยโดน ปืนตาย คนโหลดต่อเลย แจ๋ว มีไม่มีเนาะ น่าจะขึ้นได้แล้วล่ะ ทางขวาเราไม่มี ซ้ายทางซ้ายมีคันนึงตรง ที่เพื่อนสปอตไว้ลองเช็คหน่อยสิ น่าจะเป็นรถถังคันนั้นที่พังไป แล้วก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบขึ้นไป อย่างหวาดระแวง <laughs> อืมไม่มีแล้ว ก็ดันเลยละกัน ตอนนี้กระสุนเราเหลืออีกยี่สิบสี่ลูก ผมว่าพออยู่ โอเคมันมีมีตัวหนึ่ง แต่ว่ารถถังเราช้า อยากยิงนะแต่มัน เหมือนจะไม่ได้ช้าไป กว่าจะถึงเขาน่าจะตาย <laughs> ขวาไม่มี ซ้ายอย่างเดียว เฮ้ยซ้ายผมเห็นคันคันหนึ่งปะใช่ปะ สีเทาๆ ใช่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  อือ <laughs> ยิงได้ไหมได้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 อืมดอกเด็กทีนึงก็ยิงไปเลย โดน ต่ำมันนิดนึงอ่าพังเลย <laughs> ก็ยอมเลยเหรอ มาดิ ไม่เปลืองลูกดิ ขอบคุณครับ นี่ ปีแปดยิงอะไร อ่ายึดเอแล้วเรียบร้อย โล่งไปไหม เก็บขึ้นในสักหน่อยก็ได้ ประมาณนี้พอละ โอเค เฮ้ยหลังโอ้โหสองคัน
Yeah, boy.
เอาคันนี้ก่อนละกัน เรียบร้อยได้หนึ่ง อีกหนึ่งเพื่อนยิงเร็ว โอเคเจาะเครื่องให้แล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว เออ เออตายซะก่อน <laughs> โดนข้างหน้าโดนลียิง อ้วกเคยแตก ผมเห็นมันขี่ผ่านไปอ่ะ ผมว่าผมขึ้นไปอีกหน่อยได้นะ กำลังไป ผมเป็นศัตรูแล้ว ข้างหน้านี่ไง ยิงเกือบเข้าเข้า ยิง โอ้ยิงปืนไม่เข้าแฮะ ยิงตาย ข้างหน้ามี เร็ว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  เอ้ยได้ได้ นัดเดียวตาย เจ๋งเลยมันยิงไม่เข้าด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ที่เพื่อนบอกในแมปมันจะอยู่ขวา รอไหม เล็งรอเลยก็ได้ รับทราบ อืมฮึ หลังกองนี่แน่ๆเลย มีอะไรไหม อ่าฮะเหมือนจะไม่มี เรามาเล่นกับทางซ้ายดีกว่า ซ้ายไม่เห็น อ๋อมันอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ถัดจากของเพื่อนเลยนี่ว่าได้ผมก็ไปเลยกองนู้น พังยัง พังแล้ว เฮ้ยในรูในรู โอ้ค่อนข้างอืดแฮะ ได้ไหมเนี่ย นี่ไง อ่ะไปซากไปแล้ว มากมาก นี่มีควันพอดีเลย เออรถถังญี่ปุ่น เอ๊ะไม่ใช่รถถังญี่ปุ่นดิ เออใช่ละมีรถถังญี่ปุ่น ก็ในรู ในรูยิงไม่ได้ เราไปทางขวานี่มากเลย เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า ทันไหมเนี่ย โอ้หนึ่งพันมาแล้ว เอ้ยผมต้องยิงนั่นยิงสองที่เลยวะ เอานี้ก่อนนี้ก่อน ยิงได้ มันคงไม่ดันมาหรอกมั้ง นี่ อ่ะไม่เข้า สนใจไหมไม่สนใจโอเคอยู่หน้า อ่าได้ไปอีกหนึ่งครับ มาแล้ว จงไม่เห็นจงไม่เห็น เอ้ยไม่โดนแย่ละ เราอืดด้วยครับผม เอ้ยไม่สนใจเพื่อน ต้องช่วยเพื่อน เออ ได้ได้ได้แต่เราก็ตายนะครับผมเป็นการเสียสละที่ดี เอาละครับผมเราตัดในเกมหนึ่งเลยนะครับผมหลังจากเกมที่แล้วเราเป็น แบบว่ายอดวีรบุรุษพิทักษ์เพื่อน <laughs> ยอมสละชีวิตตัวเองนะเพื่อช่วยเพื่อนนะเฮ้ยหล่อนะหล่อนะแม้เราจะตายก็ตาม ก็สำหรับตอนนี้ศัตรูที่เราเจอก็จะเป็นเยอรมัน เอ่อจีนแล้วก็อิตาลีนะครับผม เอ๊ะ สวีเดนสวีเดนไม่ไปอิตาลีได้ไงวะ <laughs> มองไปอิตาลีก็ไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ผมขอมองจุด A แป๊บหนึ่งนะว่ามีไหม ดูแล้วเหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีอืมเชื่อผมสิ เอาไป B ดีกว่า ไหนมันมี อ่า ร่องรอยการต่อสู้มาก่อนตรงนี้ แน่นอนว่ามันเดือดแน่ เอ้ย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 ผมเห็นผมเห็น Enemy spotted ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วยออกมาได้ไหม ฮัลโหล เหมือน เหมือนจะไม่โผล่เอ้ยอะไรวะเนี่ยอืมพอจะโผล่แล้วพอจะไปแล้วดันออก จอดไหม จอดจอดจอดเอออ้าว มาอย่างนั้นล่ะ อ้าวู้ จะเอ๋ เอ้ยขอบคุณเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันเล็กเลยอะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่ได้เพื่อนนี่แตก เพื่อนมันเพื่อนเราสปอตไปขวาเนาะ ลองขี่ผ่านไปดูเลยไหนดูซิ รถถังศัตรูหน้าตาเป็นยังไง ไหนขอดูหน่อยอ่าแพนเซอร์ นายไม่เห็นใช่ไหม อ่าคนปืนยังรอดแฮะ เร็วโอเค โอเคโอเคเลยเฉียดตายไปนิดนึง เดินหน้าต่อเลย อ่าฮะ ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี เหมือนเขาจะอยู่ทางโล่งกัน หน้ามีไหม มุมกล้องครับประโยชน์ของมุมกล้อง <laughs> ใช้ให้คุ้ม เอ้ยทันไหมเนี่ยไม่น่าทันเนาะเดี๋ยวอ้อมดีกว่า
Closer to victory.
เพื่อนเขายิงกันไงในแผนที่ เราก็อยากร่วมด้วยช่วยแจม แต่เราช้า <laughs> ลงล่างลงล่างแล้วก็ หวังว่าศึกมันจะยังไม่จบนะ ขอแจมหน่อย มันเงียบไปแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ ใต้สะพาน ลักเออเออเออทีสามสี่ทีสามสี่เร็ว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  ยัดไป เครื่องร้อนไปดิ ไปแล้วลากเลือดไปแล้ว ยิงรู้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แฮะ ไม่มีคันนึง เอาไป ดักหน้าเยอะไปอ่ะ อย่าอ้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 ากูตายแล้ว <laughs> เฮ้ กูแตก